Techhub Insight พาไปดูนวัตกรรม AI เมื่อปัญญาประดิษฐ์ถูกนำมาใช้ตรวจสอบคุณภาพของเมล็ดข้าว แต่กว่าจะมาเป็นผลงานที่ใช้งานได้จริงนะครับ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปดูกันครับ easyrice ระบบตรวจสอบสายพันธุ์ข้าวเปลือกด้วย AI ผลงานนวัตกรรมจากฝีมือคนไทย ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยสแกนข้าวเปลือกด้วยความละเอียดสูง ผสมกับ Deep Learning ทำให้ได้ระบบตรวจสอบพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ส่งออกอย่างข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมปทุม และข้าวกขรวมถึงสายพันธุ์ข้าวอื่น ๆ ที่อยู่ระหว่างการวิจัยและพัฒนาได้อย่างแม่นยำถึง 95% การตรวจสอบด้วยวิธีนี้ใช้เวลาเพียง 3-5 นาทีเท่านั้น เมื่อเทียบกับเทคนิคเดิมที่ใช้เวลานานกว่า 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง แต่ได้ปริมาณเมล็ดข้าวที่น้อยกว่า และแยกได้แค่ค่าความแข็งและความนุ่มของข้าวเท่านั้นครับ AI และ Deep Learning นะครับเข้ามาช่วยแยกแยะประเภทของข้าวจากความแตกต่าง จุดบกพร่องบนเมล็ดข้าว ตรวจได้ตั้งแต่ข้าวเปลือก ช่วยป้องกันการปลอมปน ลดความผิดพลาด และลดต้นทุนได้แบบที่ยังไม่มีใครทำมาก่อน
โจทย์ของเราเนี่ยมันคือความยากมาก เพราะว่าข้าวแต่ละพันธุ์เนี่ยมันคล้ายกันมาก มีความจำเป็นที่ต้องใช้ตัว Machine Learning ที่เป็นลักษณะของ Deep Learning เข้ามา ปัจจัยต่อมาครับ มันขึ้นอยู่กับความซับซ้อนหรือโจทย์ที่เข้าไปแก้ ถ้ายิ่งโจทย์มีความซับซ้อนมาก ยิ่งคล้ายคลึงกันมาก ลักษณะภาพที่เราต้องไป classification หรือการจำแนกออกมาเนี่ยคล้ายคลึงกันมาก ต้องการข้อมูลที่มันมากขึ้น พอต้องการข้อมูลมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเสียเวลาในการที่จะรวบรวมข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้น ผมเชื่อว่าในความเป็น expertise โดยเฉพาะในประเทศไทยหลายคนเนี่ย part ของการที่ทำ train model AI เนี่ยเราทำได้ง่ายอยู่แล้ว ถ้าเรามีข้อมูลที่ถูกต้องไอการ train เนี่ยต้องบอกครับว่าเราใช้เวลาสั้นมากในการทำแต่กระบวนการได้มาซึ่งข้อมูลที่ถูกต้องโมเดลของเราเนี่ยมันมีความแม่นยำเนี่ยอันนี้ใช้เวลาจริงๆครับซึ่งเรา spend ไปประมาณ1ปีกับประมาณ 1 ปีครึ่งครับผม
ความท้าทายของการทำนวัตกรรม AI ในประเทศไทยอย่างหนึ่งก็คือ ต้องทำให้ตัวประมวลผลนะครับหรือต้นทุนในการประมวลผลนั้นถูกลงทำให้ชาวนาเนี่ยเข้าถึงได้ สิ่งที่ easyrice ทำอย่างแรกนะครับก็คือการเลือกที่จะพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีนั้นดีพอ โดยทดสอบและใช้งานจริงกับกลุ่มผู้มีกำลังซื้ออย่างโรงสี ผู้ส่งออกข้าว เพื่อให้มีต้นทุนที่มากพอในการพัฒนาเทคโนโลยีให้มีราคาที่ถูกลงเหมาะกับการใช้งานในระดับไร่นานะครับซึ่งเขามองว่าเป็นทางที่บริษัทสตาร์ทอัพเทคโนโลยีนั้นควรทำ
การทำ AI ที่ในประเทศไทยเนี่ยมันยากและมัน challenge พอเราจะ scale ต่อไประดับที่เป็นแบบระดับเอเชียเนี่ยต้องบอกครับว่ามันเป็น AI ที่ดีและมันสามารถ scale ต่อได้เลย เพราะฉะนั้นเราเลยเข้าตากรรมการของหลายบริษัทครับทางบริษัทไม่ว่าจะเป็น CP บริษัทใหญ่อื่นๆเนี่ยก็อยากจะเอาเทคโนโลยีของเราเนี่ย solution ของเราที่เกิดขึ้นจากข้าวเนี่ยไปใช้ใน grain อื่นๆบ้างหรืออาหารอื่นๆบ้างครับผมตอนนี้ต้องบอกว่าเป้าหมายของเราครับผมมั่นใจว่า easyrice เนี่ยเราสามารถเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมข้าวได้อยู่แล้วทางด้าน AI ครับผมว่าจริงๆแล้ว AI ในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกครับว่ามันยังมีโจทย์อีกเยอะครับเทคโนโลยีของต่างประเทศครับไม่สามารถเอามาใช้ได้กับบริบทของตลาดไทยได้100%มันยังมี gap เพียงพอให้กับคนที่อยากทำ AI เข้าสู่ entry เข้าสู่อุตสาหกรรม AI ในประเทศไทยครับแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งครับก็คือว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปครับเรื่องของ Purchasing power กำลังจ่ายของประเทศเราเนี่ยไม่ได้สูง แต่cost การประมวลผลมันเท่ากันทั่วประเทศ การ์ดจอเราซื้อเท่าอเมริการาคาเท่ากัน แต่กำลังจ่ายของเราต่ำกว่า คนที่ทำ AI เนี่ยปัญหามีครับ ต่างประเทศเข้ามาแก้ไม่ได้ เพราะกำลังซื้อบริบทการใช้ของเราเนี่ยมันต่างจากต่างประเทศ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือสิ่งที่มันมากกว่าต่างประเทศครับ AI แม่นยำไม่พอต้องราคาได้ด้วย ราคาได้ไม่พอคุณต้องสื่อสารให้มันได้ด้วย มันมีความ challenge ที่มันมากกว่าต่างประเทศ แต่มีgap ใน market ที่เพียงพอที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมครับ
ใช้เวลาเพียง 1 ปีเท่านั้น วันนี้ easyrice ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมด้าน AI และกำลังวางแผนเดินหน้ากับการต่อขยายโซลูชันไปยังเมล็ดพันธุ์อื่น ๆ อย่างข้าวโพด ข้าวสาลี ถั่วเหลือง อาหารทะเล หรือแม้แต่ทุเรียนเอง บริษัทก็มองว่าน่าสนใจ โดยได้เริ่มทำการทดสอบทั้งในไทยและต่างประเทศ หลังจากที่เทคโนโลยี easyrice ถูกพิสูจน์แล้วว่าดีจริงในเวทีนานาชาติ AI ช่วยตรวจสอบเมล็ดข้าว นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับที่แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยี AI เนี่ยนอกจากจะมาแรงแล้ว มันยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานที่หลากหลายได้มากขึ้นอีกนะครับ ทุกคนนะครับสามารถติดตาม Techhub Insight ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ techhub.in.th วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ